You can be my new thing.
เป็นเหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ลืมเปิดเสียงอีกแล้วที่ถ่ายคลิป โอ้โห ลืมตลอด อ่ะแล้วก็เตะไปเอาลืมไปแม่งใกล้เกิน ลืมไปว่าผมไม่มีรหัสเก่าผมไก่ แล้วเอา ไปกดมั่วๆแล้วแบบแบบดูนะมันจะเป็นตัวเลขอะไรเจ็ดศูนย์จุดเจ็ด ผมก็เข้าใจแล้วเตะ แล้วก็กาก แล้วเตะ แล้วก็เตะ แล้วก็เตะ จบคลิปดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยรอสักสิบนาทีดีไหม สองนาทีดีกว่าไหม ช่างมันโอเคผมก็เตะไปเรื่อยๆนะ ผมเตะไปเรื่อยๆเอาแล้วก็อะไรเนี่ยแล้วก็เตะ แล้วก็ เตะ เตะดิเฮ้ย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาซื้อของก่อนนะครับ ซื้อไปห้าร้อยซื้อไม่รู้ แต่มันซื้อไม่ได้ แล้วผมก็ได้มาอัพ อัพ อะไร อัพ อัพไป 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 แบบอัพ อัพ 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 เอาแล้วผมตังไม่พอ เอาผมกดผิดแล้ว แล้วผมก็ว้าไปว้ามา แล้วผมก็เข้าไปใหม่ แล้วผมก็กด กด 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 จนตังหมด อืม ไอชิปหาย แล้วผมก็จะ มาเตะอีกรอบนะครับ มันจะลอง ผมจะลองดูว่ามันเก่งขึ้นไหมมันเก่งขึ้น ผมเลยกดอีก เฮ้อได้ใจ กดไปเรื่อยจนผมต้องเปลี่ยนอีกอัน เพราะว่ามันกากเกิน ผมต้อง ผม ก็เตะอีกรอบ แล้วก็มันก็กากเหมือนเดิม แล้วไปอีกรอบ โอ้ยทำไมช้าจังวะแล้วผมก็เข้ามาในสีม่วง เพิ่มให้มันคูณสองเตะไกลขึ้น ผมก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่ามันก็กาก เอ้ยเพราะว่าผมมันก็เก่งอยู่แล้ว แล้วก็เตะไป คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยครับ พอดีขี้เกียจตัด โอเค ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งเข้า เข้าจะเข้าไปอีกอะไร จะเข้าไปในสีม่วงแต่ผมก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าขี้เกียจแล้วผมก็ได้เตะอีกรอบ แล้วมันก็นั่นแหละ ผมก็ได้เข้าไปสีม่วงๆแล้วผมก็เตะ อืม แล้วก็ไปเตะด้านหลัง เพราะ มันอะไรรู้ไหม คือมันแบบโคตรกากเลยตรงเนี้ย เตะ แล้วก็เตะไปเอาไม่โดนอีก อ่า แล้วก็เพิ่มด้านหลัง ทำเพื่อ แล้วก็เตะ เอา เอาเพิ่มขนาด โอ้ พี่เอา เอาว้าไปแล้วก็กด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  กดแต่ด้านบนเลยเนาะอันแรกก็กดทำไมนักหนาวะไม่รู้เอาเอาอะไรเนี่ยแล้วผมก็ได้ไปเตะเอาแล้วผมเข้าไปโอเคแล้วผมก็จะไปเตะอีกรอบ เตะแล้ววะพูดไม่ทันนะครับโทษที <laughs> พูดไม่ทันแล้วผมก็จะเตะนะครับ ไปนี่ไงเตะสูงขึ้น วู้โคตรเทพ แล้วผมก็ได้เตะรอบได้ใจอะร้อยเลยเหรอ ไม่ดีนะไม่ล้านเป็นล้านเลยพี่ เตะ โอ้จะเข้าใกล้ทำเพื่ออะไร ไอ้นี่ ผมก็จะมาซื้อโลกต่อไปไหมไม่ซื้อยังไม่ซื้อ เอ้ามีคนเต้นด้วย แล้วก็ เตะอีก แล้วผมก็จะเตะ เตะอีกรอบ เตะดิเฮ้ย เอะพอผมเตะเสร็จแล้วก็เตะอีก เตะยาวๆเอ้ยตอนนี้ผมก็จะมาซื้อซื้อโลกต่อไปให้มันไกลขึ้นปะซื้อได้แหละแล้วผม ผมก็จะเตะตรงนี้นะแล้วมันก็เข้าซะด้วย เอ้ายังไม่เข้าว่ะมันเด้งก็ไปอีกรอบไกลกว่าเดิม แล้วผมก็ได้มายิง อืมนี่ไงเต็มร้อย แล้วมันก็ไกลกว่าเดิมผมเลยต้องขยับ เออ แล้วเตะนี่ อ่ามันก็ไม่ได้ผมเลยต้องไปผมเลยต้องวาไปนี่เอ้าก็ไปไกลกว่าเดิมอีก แล้วก็กลับมาแล้วก็เตะแล้วรอบนี้เข้าไหมไม่เข้านะครับเอ้ยเข้าเข้าเข้าแล้วผมก็ ทำอะไรวะโอเค ก็ได้ว้ามัน มากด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 ไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไป กดไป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  อ้าวผมกดตรงการจมหมดเลยครับอันที่สอง ไป โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวค่อย อี พี หน้าเด้อ